สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมช่อง อิสานคนบ้านด่านพาเลาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาจังหวัดบึงกาฬนะครับอำเภอเซกาครับ ก็เลยจะพาทุกคนนะครับพาพี่น้องทุกคนนะครับ ไป เบิงนะครับไปเบิงไปเที่ยว ไปเลาะขึ้น เขา ไม่ใช่เขาครับ เป็นภูภูทอก ภูทอกแล้วก็ผ่านไปที่ภูสิงห์นะครับไปชม หินสามวาฬครับที่เขาเลื่องลือกัน มันจะสวยขนาดไหนครับ ติดตามรับชมนะครับติดตามเลาะไปด้วยกันครับ อีกสิบเอ็ดกิโลครับอีกสิบเอ็ดกิโลเราก็จะถึงแล้วครับ หินสามวาฬ ฟ้าก็มืดนะครับ ฝนตก ทั้งคืนเลย ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า ทางอุทยาน ภูสิงห์จะให้ขึ้นหรือเปล่าครับกลัวลื่น ต้องลองครับต้องลอง ลองเลาะไปดูครับไป ไปต่อเลยครับไปต่อเลย ถึงแล้วครับ ทางเข้า ภูสิงห์ จุดตรวจ จุดลง กระจก ลงทะเบียนขึ้นหินสามวาฬ จุดลงทะเบียน เที่ยวหินสามวาฬ เราต้องลงทะเบียนก่อน ขึ้นลงหินสามวาฬต้องนั่งรถเจ้าที่นะครับ เจ้าที่ป่าไม้ ค่า เหมาจ่ายก็ห้าร้อยบาทครับ ต่อหนึ่งรอบ นะครับ เป็นรถของทางอาสาสมัครป่าไม้ ที่จะให้บริการของเราครับ เราไม่สามารถนำรถตัวเองขึ้นมาได้
แสดงว่าโชคดี
ดีครับไม่มีใครกดดันนะถ้าเป็นผมถ่ายผมชอบครับแบบนี้
เหรอ
ไม่มีใครมากดดันผม
เดี๋ยวพี่จะขี่ไม้กวาด พี่อยากขี่ไม้กวาดมากเลยอ่ะ
ขี่ไม้กวาดมันอยู่คนละที่กับตรงหินสามวาฬนะครับ
ฮะ
ตรงนั้นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้อีกทีหนึ่ง
เออไม่รู้ว่าเธอต้องไปถ่ายพี่ พี่สู้สู้สาวมาว่าจะขี่
สำนักสงฆ์ครับสำนักสงฆ์
จะขี่ไม้กวาดนี่แหละ
นี่ไงลานปฏิบัติธรรม
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอ่อตัวพ่อนี่รถกระบะ
หลวงพ่อพระสิงห์ไง
สามารถออกไปจนถึงเส้นเหลืองได้นะครับ
ลานปฏิบัติธรรมไง
อืม
รถโตโยต้าครับคุณโฆษณาครับ
โอ้นี่เราไหว้ตรงนี้ก่อน
หลวงพ่อพระสิงห์
อ่าใช่ครับ
หลวงพ่อพระสิงห์ครับ จุดที่หนึ่งจุดชมวิว หินก้อนใหญ่นะครับ นี่ครับ เหมือนกับสิงโตนอนหมอบ นะครับ ถึงได้ชื่อว่าภูสิงห์ครับนี่ครับ มองข้างหลัง จะเป็นสิงโต นะครับ หันหลังให้เรา นี่ก็จะ วิวอีกมุมหนึ่งครับนี่ อีกมุมหนึ่งมุมที่ อยู่ข้างๆหินสามวาฬนะครับ เรียกว่าจุดชมวิวถ้ำฤาษี หินสามวาฬอยู่ขวามือของเราเนี่ยไปทางนี้ครับนี่ วิวสวยครับ อลังการ จุดเช็คอิน จุด ขี่ไม้กวาดนะครับนี่จุดขี่ไม้กวาด ให้นักท่องเที่ยวมา ขี่ไม้กวาดเป็นแม่มดนะครับแม่มดบิน
เหมือนเลย
ไม่ไม่มาเนี่ยพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
นี่ก็จะเป็น หินช้าง
มา
นะครับ หินช้าง ที่ตั้งอยู่ทิศตะวันตกของภูสิงห์ครับหินช้าง
อันนี้มาจากบางแสนนี่ก็มาจาก อันนี้อันนี้กับอันนี้กับเนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วอันนี้เป็น
เหมือนช้างไหมครับ นี่หินช้าง
มาอ๋อหมู
หัวหัวโขกโขก
นั่นมีตาเออมีหัว นั่นมีงวงแล้วก็มีจมูก
อืม
อ่ะอ่ะเดินมองพื้นก่อนนะคะอย่าไปมองช้าง
ช้าง
อ่ะเดินมองพื้นก่อนค่ะ อ่า อ่าเดี๋ยวนะมันใกล้ๆเกินตรงนี้
ต่อเลยครับต่อเลย ไปต่อเลยครับเดี๋ยว เขา พี่เขาจะพาไปที่ไหนนะครับ เป็นจุดเช็คอินต่อไปนะครับ นี่ก็หินช้างครับหินช้าง เหมือนช้างจริงๆครับหินช้าง อ่ะลุยกันต่อเลยครับ ประตูภูสิงห์ครับ นี่ อลังการงานสร้าง นี่ครับ ที่
ประตูภูสิงห์สิโอ้ยลมเข้าช่องนี้
เขาใช้
เย็นมาก
บินโดรนขาม
ขายเขาบอกไม่ไรนะ
จุดที่โฆษณาหลายโฆษณานะครับเนี่ย
มันบาหลีอ่ะ อ๋อ เออ มันบาหลี
ออกจากประตูภูสิงห์ เราก็จะไปเลาะต่อที่ หินร้อยบ่อครับหินร้อยบ่อ เป็นที่เขาว่าสวยนะ นี่ประตูภูสิงห์ เส้นทาง ก็จะเป็น วิ่งตามไหล่โขดหินนะครับโขดหินไปเรื่อยๆ โขดหินครับ ครับ เส้นทางหินร้อยบ่อครับ ก็จะเป็นแนวโขดหินไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้ยายทับขึ้นมาบ้านขึ้นมาบ้านจะได้กลับบ้านเร็วๆที่ฮอดบ้านแล้ว มีจากงานมาน่ะได้เห็ดป่าน่ะ ลูกสร้างดักป่า มันมันใส่ เมื่อไปอาบน้ำตกโอ้ยน้ำตกกับน้ำตกที่ทั้งภูเขา ย่างขึ้นพอแห้งแล้วยังได้ย่างลงไปหาน้ำ เย็นเย็น น้ำตกกินนาลีกับน้ำตกอันเอียงก่อน กำพระน่ะ
โอ้สวย
อ๋อ
อืม น้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับเนี่ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
น้ำไม่เห็นแล้ว
ตก ตกทุกวัน น้ำหยดลงหินหินก็กร่อนนี่แหละครับ
อ่ามองพี่อ๋อ
หินกร่อนก็เป็น บ่อ
เอายืนเอามือแบบ
สร้างร้อยบ่อครับ
มือไปจับเราอ่ะ
สร้างก็คือบ่อนะครับ
นี่เหรอเออ
ภาษาอีสานสร้างสร้างกับบ่อนะครับ
แล้วมองไปอย่างเงี้ยเออเอองั้นแหละนั่นแหละ หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หินสามวาฬนะครับ ไป หินสามวาฬก็จะสิ้นสุดทริปนี้ก็จะจบกลับบ้านครับ ลุยเลย ยุงอย่างเยอะเลยครับโอ้กัด กัด หินครับ ไม่ใช่หินนะครับ หินเป็นแท่งหินนะครับ ไว้นะครับ ทางลงกับชันนะครับชัน โอ้ไก่ปลา ไก่ปลา ถึงแล้วครับ ทางเข้าหินสามวาฬ
ดูเหล็กต้องเอาเหล็กใหญ่มารองรับอะครับ
อะไรนะคะอะไรนะคะ เอาเอาอันโรสิ่งมาใส่กัน
ศาลาครับพัก ศาลาอีกเหมือน เวลาฝนตก
อ๋อ มันน้อยจัง
ไม่รู้ยังไง เงินมันเยอะอยู่มันได้แค่นี้เนาะ แต่มัน
ซุ้ม ซุ้มสิริ อะไรอะสิริธรวันวันลี
สิริพรวลีครับ แสดงว่าเรา number one นี่นี่กลุ่มเรานี่
แน่
กลุ่มแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม คนไม่เยอะไม่ใช่วันหยุด
มีทะเลหมอกไหมพี่ลักษณะนี้
มีบางๆครับ ไม่ถึงกับทะเล แต่ถ้าทะเลจริงๆนะมันไม่เห็นอะไรเลยครับ
อืม
มันจะเป็นหมอกปกคลุมในโดนขึ้นก็ไม่ได้
ไปไปหินทั้งสามตัวเลยครับ หรือว่าหิน
หิน
วาฬสามตัวใช่ไหมครับ
หิน
เส้นทางเนี่ย
ได้ได้สองตัวครับพ่อกับแม่ลูกมัน
ต้นเส้นทาง
มันไอ้นั้นแค่ เขาไม่ให้ไปอันตราย
ครับ ฝนตกด้วยเนาะ
ไม่ไม่ให้ไปเลยครับ แต่ก่อนเปิดให้ไปอยู่ มันเกือบไอ้พลาดมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
เขาเลยปิดเลย
อืม
เพราะเวลาเราเดินไปมันไหลมันชนกัน
อืม
มันแคบแล้วนะ
แคบครับ
อันนี้ก็ก้อนหินแล้วนี่ใช่ไหม
หลังวาฬนะครับนี่
ใช่ไหม
รอบเหมาครับ เรารอบเหมา
อันนี้เป็นหลังวาฬแล้วอันนี้ตัวพ่อ
เนาะ
นี่ครับ เขาเรียกหินทราย
ตรงนี้คือหลังวาฬแล้วนะครับ
ว่าเหยียบ
หลังวาฬตัวพ่อ
แต่ก่อนชาวบ้านเขาเรียกหินข้าวต้มมัด เนาะมันทะเลกับบึงกาฬมันไกลกันเนาะ แต่ผมยังไม่เห็นปลาวาฬตัวจริงๆเลย
<laughs>
เห็นแต่ในทีวี แล้วป่าไม้มาดูแลเปลี่ยนชื่อเป็นหินเรือดำน้ำ
ครับ
บึงกาฬแยกออกจากหนองคาย
ก็เลยเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนเป็นสามวาฬ
หินสามวาฬ
หาแหล่งท่องเที่ยวใหม่มานะครับ
อ๋อครับ
ก็ได้นาคาน้ำตกคำพระ แต่ก่อนอยู่กับหนองคายจะโปรโมทแต่วัดภูคอก
ครับ
คนจะรู้จักแต่วัดภูคอก
วัดภูทอก
ภูคอกจุดอยู่ในเทือกเขานี้นะครับ แต่มันจะ แยกออกไปมันอยู่ท้ายท้ายภูครับ ตรงแถวสำนักงานนี่เขาเรียกหัวภูสิงห์
อืมภูสิงห์
ยาวไปนี่สิบสองกิโลครับเทือกเขานี้
เพราะว่าผมก็มาจากเซกาพอดี
เซกามันไอ จะออกไปนู่น
ครับ
ที่มาของเซกาก็ นี่กับหอก กาจะบินข้ามภูลังกาไม่ได้ มันจะมีลมพายุพัดไปเป็นอำเภอเซกา
อืม
ก่อนผมมาผมก็ไม่รู้หรอกขับรถไปเลยนู่น ไปถึงบ้านแพง เลยแวะถามเขา เอ้าบึงโขงหลงมันอยู่ไหนทำไมไม่มีป้าย
อ๋อ อันนี้ตัวอะไรตัวพ่อเหรอ
ตัวพ่อครับอันนั้นแม่
อันนั้นตัวแม่ใช่ไหม
นี่ลูกลูกเนิน
โอ้โหแบบ วิวอลังการครับ บ้าไปแล้ว
เร็ว
อืม
รีบขึ้นนะครับเดี๋ยวถ้าหมอกมาเยอะมันจะลำบาก
บ้าไปแล้วครับผม
ยอดเลยเห็นไหม
สุดยอดเลย
ของเรามีสามภูภูสิงห์ อันนั้นภูวัวน้ำตกเยอะๆนะภูลังกานู่น
อ๋อนั่นใช่ไหมลูกอ่ะ
ขอบๆอยู่นู่น ครับผม
ตัวน้อยเลยนะ
อันนั้นน้ำโขงนะครับนั่น
นี่ใช่ไหม
น้ำโขงฝั่งนั้นฝั่งลาว
สวยครับ
ไอ้เขียวๆนี่ป่ายางพารา
อืม สวย วาฬตัวพ่อ วาฬตัวแม่ตัวฝั่งนู้นครับวาฬตัวแม่ ที่ผมอยู่ตรงนี้คือวาฬตัว พ่อ นี่ วานแม่ครับวานแม่วานแม่ อันนี้วานลูกครับนี่ วานลูกอยู่ฝั่งนี้ กำลังกินนมเพิ่นว่า <laughs> ครับ
หัวกระพังอยู่พุ่นละข้าง
โอ้นะครับ โอ้ อลังการครับ
เคยเห็นแต่ในนั้นหรือว่าเขาขี่ไปจ้า
ครับวิวอลังการ
เขาบ่ย่านลื่น
มันบ้าไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่บน
มันบ่ได้กว้างปานนั้น
หลังของวานแม่ครับ วานแม่ วานพ่อ
ไอ้ออกจะยางกลางๆไม่จะยางขาง
และนี่วานลูกครับ รวมกันสามวานเป็นหินสามวาฬ
ลมเย็นดีสบายมากเลย
แดดก็บ่หลายอยู่ตาก็ถูกแสง
คนที่มาเขาว่านี่บอกว่าแดดแต่บ้านภาพสวยแต่ก็แดดแต่ที่ของเราไหมเมื่อกี้
วานลูก
ฟ้าเปิดอ่ะพอดวงอาทิตย์
ทาง อุทยานจะไม่ให้เดินนะครับนี่ เพราะมัน
เออลูกหันหัวไปทางแม่หันหน้ามาทาง
แคบ ครับมันแคบ
ท็อปท็อปพี่จะนั่งตรงน้ำ
แล้วเดินไหลชนกัน มีนักท่องเที่ยวล่วงก็เลย ห้ามเดินไปเลย
ก่อนจะครับ
เดินได้สอง
ถ่ายให้เห็นตรงนี้นะ
คือวานพ่อกับวานแม่
เดี๋ยวประตูก่อน เดี๋ยวถ่ายเก็บ
หินสามวาฬก็จะประมาณนี้นะครับ ของทริป ออกเลาะ อิสานคนบ้านด่านพาเลาะครับ มื่อนี้มาพามาเลาะหินสามวาฬครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะไปเลาะที่ไหนเลาะหาอยู่หากิน เลาะ ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเล็กๆอีสานคนบ้านด่านพาเลาะ สวัสดีครับผม